สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ของวันที่ สิบแปด เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวออนก็กราบขอโทษขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ อาจจะมืดนิดนึงเนาะ เพราะว่าสาวออนอยู่ที่โรงงานนะคะ เวลาน้อยเนาะพี่พี่ เอฟ ซี แต่ก็อยากจะคำนวณสูตรแล้วก็อยากมาแบ่งปันนะคะเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนำไปเป็นแนวทางเนาะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะเน้นให้ ตัวเน้นมีอยู่สี่คู่นะคะ ท่านใดชื่นชอบก็ตามได้เนาะสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ ก็จะมีเด่นที่ หก แล้วก็เด่นศูนย์เด่นสามนะคะ ตัวฟันในวันนี้สาวออนฟันที่หก สำหรับตัวเน้นนะคะก็จะมี หกศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หกสอง หกสี่นะคะ ศูนย์สาม หนึ่งหก ศูนย์สองนะคะ แล้วก็ศูนย์ สี่สำหรับตัวกัน ตัวที่สาวออนชอบเดี๋ยวเน้นให้อีกทีนะคะ ตัวที่ชอบ เป็นความชอบส่วนตัวเด้อพี่น้อง ใครชอบตัวไหนก็ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางได้นะคะ ชื่นชอบตัวไหนแล้วค่อยตามเนาะสำหรับตัวที่ชอบนะคะ ในวันนี้ก็จะเป็น หกสอง หกศูนย์ ในชุดเน้นนะคะ สำหรับชุดกัน ชุดกันก็จะเป็น หกหนึ่ง ศูนย์สามนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบตัวไหนก็ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับชุดเน้นวันนี้สาวโอนก็เน้นให้สี่คู่นะคะสี่คู่บนเนาะมีศูนย์หกศูนย์หนึ่งแล้วก็หกสองหกสี่นะคะ แต่ตัวที่สาวโอนชอบเป็นพิเศษก็จะเป็นหกศูนย์แล้วก็หกสองนะคะ ในชุดเน้นสำหรับชุดกันก็จะเป็นศูนย์สามกับหนึ่งหกนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ กับชุดโค้งสุดท้ายในวันที่ สิบแปด เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอให้มาทั้งล่างและก็บนเนาะสำหรับแนวทางวันนี้นะคะ ก่อนออกไปนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้สาวออนด้วยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวออนได้ลงให้นะคะ โชคดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ